ติ่งอั้มไม่พอใจ แอมพูดถึงอั้มบอกเคยคิดอยากแต่งงาน ถามพูดเพื่อเกาะกระแสเหรอ ก็คุณแอมพิธานนะคะ เขาไปให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ เกี่ยวกับ เอ่อ ครั้งหนึ่งนะ เขาเคยคิดอยากจะแต่งงานกับคุณอั้มนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ เล่นเอาติ่งของนางเอกซุปตานะคะ สาวอั้มออกอาการหัวร้อนไปตามๆกันค่ะ หลังเห็นบทสัมภาษณ์ของคุณแอมพิธานนะคะ อดีตแฟนเก่าที่ออกมาเปิดใจค่ะ กับสื่อนะคะว่าความรักครั้งเก่าเนี่ยมีบางช่วงที่แอมออกปากว่าเคยคิดอยากจะลงเอยด้วยการแต่งงานกับสาวอั้ม แต่สุดท้ายความรักก็จบไปค่ะ ไปกันไม่รอดจนได้ ซึ่งทำเอาเหล่าแฟนคลับนะคะ ออกมาคอมเมนต์เดือดค่ะ ถามกลับไฮโซหนุ่มนะคะว่าในเมื่อเลิกกันไปแล้ว แถมตอนนี้ต่างคนก็ต่างมีคนใหม่ ทำไมถึงยังพาดพิงไม่จบทั้งที่อั้มเองก็ไม่เคยพูดถึงแอมเลยตั้งแต่สัมภาษณ์ว่าห่างกันไปแล้ว แอมควรจะพูดถึงแฟนคนปัจจุบันก็คือคุณออมสุชานะคะ จะดีกว่าไหม แถมบางรายนะคะ ยังเดือดกว่านั้นนะคะ บอกว่าตั้งใจเกาะกระแสอั้มให้เป็นข่าวโปรโมทธุรกิจหรือเปล่า เรียกว่าดราม่านี่เกิดขึ้นทันทีค่ะก็นะ แอดก็เอาคอมเมนต์ต่างๆนะคะ มาให้ดูค่ะ จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยคุณแอมพิธานนะคะ ก็กำลังศึกษาดูใจคบหาอยู่กับคุณออมสุชานะคะ ส่วนคุณอั้มนะก็มีหนุ่มคนสนิทคนใหม่นะคะ คือไฮโซพกแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าการออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลอะไรหรือเปล่านะคะ ก็แต่ที่แน่ๆค่ะ เอฟ ซี คุณอั้มไม่พอใจนะคะ ก็เป็นข้อมูลนะคะ จากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ ถ้าเขามีอะไรเคลื่อนไหวใหม่ๆนะคะ แอดก็จะเอามานำเสนอค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ